สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายนชะตาการงานชะตาการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับน้องเฮงเฮงอีกแล้วนะครับนะก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านนะครับนะเป็น guideline เป็นแนวโน้มให้กับชีวิตนะครับนะฉะนั้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนเนี่ยเป็นภาพอนาคตเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับวิถีอารมณ์ทางจิตจะโฟกัสไปในเรื่องของการสร้างผลประโยชน์มุ่งไปที่ลาภผลนะครับการสร้างเงินสร้างรายได้พิเศษนะครับการหาเงินนะครับการหาผลประโยชน์ต่างๆตกมาสู่ตัวนะครับช่วงนี้คุณอยู่กลุ่มงานใดอยู่กลุ่มสังคมใดหรือคุณไปติดต่อ connect ที่ใดนะครับมักจะมีผลประโยชน์ตกมาสู่ตัวคุณไม่เรื่องงานก็เงินหรือเครดิตความน่าเชื่อถือบางสิ่ง เป็นช่วงที่ดวงชะตานั้นนะครับ ต้องเอาตัวไป connect เอาตัวไปติดต่อเอาตัวไปสร้างสรรค์องค์ประกอบต่างๆนะครับตัวคุณน่ะจะเป็นบ่อทางของการเกิดลาภผลเกิดผลประโยชน์ต่างๆที่จะตกเข้ามาสู่ตัวคุณ นะครับเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความอารมณ์นึกคิด อยากจะอิสระนะครับ เป็นช่วงที่คุณจะไม่หยุดนิ่งเป็นช่วงที่คุณจะบางครั้งเนี่ยทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจก็มีเรื่องเบื่อหน่ายได้ ง่ายๆนะครับช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางไกลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัว นะครับปรับปรุงสำนักงานปรับปรุงที่นั่งที่ทำงานหรือการเดินทางไกลนะครับจะเกิดขึ้นกับคุณหรือรวมไปถึงว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องให้คุณเนี่ยแข็งข้อใส่ใครบางคนมีเรื่องให้คุณยอมไม่ยอมให้ให้ใครบางคนมาบังคับคุณ จะเกิดเรื่องราวบางเรื่องเป็นเหตุการณ์บางเรื่องแล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่พื้นดวงของคนแต่ละคนแต่ช่วงนี้มีโอกาสที่จะ มีการแข็งข้อไม่ยอมนะครับหรืองัดกับใครบางคนนะครับมีคนบางคนมา บังคับคุณคุณจะแข็งข้อใส่หรือว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆนะครับนะช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีอารมณ์ให้คนมาเอาใจหรือว่า ชอบ ชอบทำตัวเป็นหัวหน้านะครับช่วงนี้นะครับหรือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะมีภาวะผู้นำที่ดี นะครับการที่จะมีหัวคิดเป็นผู้นำหัวคิดนำหน้านะครับเกิดสิ่งที่ดีนะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยนะครับมันสมองดีความจำเลิศนะครับเป็นช่วงชะตาที่มีวาทศิลป์ดีใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ก่อเกิดสิ่งที่ดีนะครับมีพรสวรรค์ในการ ช่วงนี้นะมันจะมีพรสวรรค์ในการขีดการเขียนการเซ็นการเอกสารนะครับหรือรวมไปถึงว่ามันจะเกิดอะไรบางอย่างนะครับจะมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารสัญญาใบอนุญาตนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีการอารมณ์แปรปรวน นะครับแน่นอนไม่ได้ในช่วงนี้นะครับบางทีใจร้อนบางทีใจไม่ร้อนอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ ชีวิตเนี่ยจะจะมัวเมาไปที่ลาภผลผลประโยชน์นะครับหรือถ้าแบบว่าจะทำอะไรอยากได้อะไรมักตามอกตามใจตามอารมณ์ตามวิถีความอยากได้ง่ายฉะนั้นต้องระวังยิ่งการใช้ใช้จ่ายเงินเนี่ยนะครับช่วงนี้มีโอกาสใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะครับนะมีโอกาสที่จะหมดเงินได้ง่ายนะครับต้องระวังการหลอกลวงมีคนมาหลอกกินหรือว่า ช่วงนี้มีคนเข้ามาก็ต้องระวังนะครับนะโดนหลอกลวงได้ง่ายนะในช่วงนี้โดนหักหลังได้ง่ายนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ มีโอกาสได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ช่วงนี้ คุณจะทำตัวแหวกแนวแหวก แหวกสังคมนะครับแหวกสังคมที่เป็นอยู่ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับอาจจะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลได้ของโบราณนะครับได้ของเก่าแก่หรือรวมไปถึงว่าได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอ connection เก่ามีเพื่อนบางคนที่คุณเคยคุ้นเคยเคยพูดคุยมีเพื่อนร่วมงานเก่าหรือคนที่คุณเคยคุ้นเคยนะครับเข้ามาติดต่อสื่อสัมพันธ์กับคุณนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีโอกาสฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณฝันเห็นพญานาคฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีโอกาสที่จะดูดีขนลุกนะครับนะแล้วสัมผัสสิ่งเร้นลับได้ง่ายๆเช่นมีคนคุยเรื่องเร้นลับปุ๊บคุณขนลุกเลยทันทีในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับเป็นช่วงจังหวะที่บางท่านจะมีเรื่องราวที่ต้องจัดการเกี่ยวกับหนี้สินหรือคดีความเกิดขึ้น มันยังหมายถึงว่าบางท่านไม่มีหนี้มีเรื่องให้คิดอยากจะสร้างหนี้นะครับหรือบางท่านเป็นช่วงที่มีหนี้สินมีการจะมีการบริหารจัดการหนี้สินนะครับได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับคุณจะมีเหตุการณ์ให้ มีการสื่อสารการติดต่อการเดินทางระยะใกล้ไกลมากขึ้นนะครับนะคือดวงเนี่ยต้องไม่อยู่ตัวคนเดียวนะตอนนี้มันจะมีเหตุการณ์ให้สื่อสารติดต่อคอนเน็กมากขึ้นแล้วก็เป็นช่วงช่วงนี้ทำอะไรต่างๆจะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีขอเพียงคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือ แต่ช่วงนี้ระวังมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานบางคนที่จะนำ ปัญหาจุกจิกใจมาสู่คุณ นะครับจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนหรือคนใกล้ตัวบางคนเป็นญาติสนิทเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ย มาก้าวก่ายในชีวิตคุณหรือว่ามาจ้องจับผิดคุณนะครับหรือว่าเป็นคนใกล้ตัวนะที่จะต้องจ้องจับผิดคุณนะครับหรือเอาสิ่งบางสิ่งที่คุณไม่ชอบมาพูดบางเรื่องที่คุณไม่ชอบทำให้คุณไม่พอใจเกิดขึ้นได้ต้องระวังอารมณ์ร้อนได้ง่ายๆนะครับ ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษที่หากินไกลถิ่นหากิน ไกลบ้านนะครับช่วงนี้จะก่อเกิดลาภผลนะครับนะการค้าขายช่วงนี้ต้องค้าขายจากถิ่นที่ไม่ใช่ถิ่นที่เรานอนที่เราอยู่นะจะดีนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสที่จะได้เงินง่ายๆหรือได้ได้เงินพิเศษบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ได้มานะครับได้เงินบางอย่างแบบคาดไม่ถึงมันรวมไปถึงว่าบางท่านที่มีรายได้จากต่างถิ่นต่างประเทศทำเงินได้มากขึ้นหรือธุรกิจออนไลน์ทำเงินได้มากขึ้น คุณจะถูกช่วยเหลือเรื่องเงินมีคนมามันมันแปลว่าจะมีการช่วยเหลือเรื่องเงินจากใครบางคนหรือว่ามีการไกล่เกลี่ยเรื่องเงินนะครับหรือว่ามีการตกลงต่อรองเจรจาเกี่ยวกับการเงินนะครับบางอย่างเกิดขึ้นหรือรวมไปถึงว่า นะครับคุณมีโอกาสที่จะมีคนเอาเงินให้คุณ มันแปลว่าคุณจะเกิดช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เพิ่มหรือคือมีมีเหตุการณ์ให้ได้เงินบางอย่างมาแบบง่ายๆที่ไม่ต้องออกแรง นะครับ หรือมันยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับช่วงนี้นะครับมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารให้ของขวัญ ได้ของชำร่วยบางอย่างนะครับได้ของบางสิ่งนะครับเป็นของที่พึงพอใจทางอารมณ์จิต เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะได้เครื่องประดับ ของสวยงามได้เสื้อผ้าได้แต่งกายนานๆทีที่ไม่ได้แต่งนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่บางคนมีผู้ใหญ่บางคนหรือคนอาวุโสบางคน จะนำความจุกจิกใจมาสู่คุณหรือคอยเพ่งเล็งคุณอยู่นะครับคุณจะต้องระวังมีปัญหา นะระวังญาติสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเจ็บป่วยนะครับหรือว่ามันแปลว่า มีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติเราญาติแฟนนะครับมีการเจ็บป่วยตรงนี้เข้ามานะครับหรือว่า จะมีญาตินำความยุ่งยากจุกจิกใจมาสู่ดวงชะตาของคุณนะครับในด้านของความเป็นไปในด้านของความรักในชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับบางท่านนั้นนะครับจะมีเด็กเข้ามาชอบนะครับหรือมันแปลอย่างนี้ก็ได้เป็นช่วงที่จะเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์นะครับเป็นพิเศษอะนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีคนมาจีบมีคนมาชอบหรือมีคนแอบชอบนะครับมีตัวเลือกเข้ามาถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ มีเสน่ห์นิยมมีโอกาสเจอคนถูกใจได้พูด ถูกแบบมีเหตุการณ์ได้พูดอ่ะกับใครบางคนที่ถูกคอถูกตาต้องจิตต้องใจ แบบนี้ก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีเมษเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากแล้วการเงินคุณนะถ้าขาดเงินก็ได้เงินเป็นช่วงที่การเงินคุณจะเป็นไปในทางที่ดีดาวการเงินโคจรอยู่ใน เทวีโชคด้วยนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับนั่นหมายถึงว่านะครับท่านใดที่ค้าขายอะไรต่างๆกับเพศหญิงหรือเพศตรงข้ามนะครับจะมีโอกาสที่ดีนะครับบางท่านได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์จากเพศตรงข้ามนะครับบางท่านนั้นนะครับจะมีโอกาสที่จะ เนี่ยการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะครับก็ได้หรือการติดต่อกับเพศตรงข้ามนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณเป็นผู้หญิงติดต่อผู้ชายผู้ชายติดต่อผู้หญิงเนี้ยนะครับหรือติดต่อเพศที่สามนะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับช่วงนี้นะ เอาเอาตัวเราเนี่ยนะครับไปล่อโอกาสนะครับเพราะตัวคุณเป็นบ่อทางในการสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ผลประโยชน์เข้ามาสู่ตัวตนนะครับบางท่านได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่หรือเกิดโปรเจกต์ใหม่นะครับหรือรวมไปถึงว่าเกิดไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามานะครับด้วยช่วงนี้ช่วงนี้ดีแล้วก็ให้ระวังคำพูดการสื่อสารการติดต่อระวังการขีดข่วน นะครับตามร่างกายนะครับนะแล้วก็ของแหลมหรือการขีดข่วนสัตว์มีเขี้ยวมีงาขบหรืออยู่ดีเป็นรอยนะครับเป็นผื่นคันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ต้องระวังสายตาปากฟันเนี่ยจะมีปัญหาพวกเหงือกต้องดูแลให้ดีปากฟันท้องช่องท้องปวดท้องได้ง่ายปวดฟันได้ง่าย ส่วนเหงือกจะมีปัญหาอะไรลักษณะเนี้ยดวงตาความดันอะไรลักษณะสายตาอาจมีโอกาสได้ใช้เยอะ เคี้ยวอะไรไม่ทันระวังระวังติดคอได้ง่ายๆนะในช่วงนี้นะครับนะในดวงชะตาเนี่ยอาจจะมีคนมาคอยเลื่อยเก้าอี้คุณด้วยนะครับสำหรับพนักงานประจำนะครับแต่ในดวงชะตาเนี่ยจะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษนะครับช่วงนี้คุณโดดเด่นนะครับในวงงานในกลุ่มงานในกิจกรรมที่คุณดำเนินไปได้นะครับขอเพียงคุณสร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวเองและคิดบวกเข้าไว้นะครับแต่คุณความดีบางอย่างของคุณนั้นนะครับถ้าคุณทำดีแล้วหวังผลมาก มันอาจจะอับแสงนะครับมีคนมองผ่านได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับนะในดวงดาวเนี่ยเลขนำโชค คือในดวงเนี่ยมันจะมีโชคจากเพศตรงข้าม เช่นได้งานได้เงินได้การช่วยเหลือได้ผลประโยชน์บางท่านได้หุ้นส่วนนะครับหรือได้คู่ค้าคู่ธุรกิจคู่ขาย นะครับหรือว่า จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรักหรือเพศตรงข้ามในกิจกรรมบางสิ่งที่ดีมากนะครับหรือว่ามันรวมไปถึงว่าเลขอายุ แฟนเลขอายุคนรักพศเกิดเลขบัตรประชาชนเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านเขาเนี่ยออกสลากนะครับหรือถ้าซื้อสลากก็ต้องเสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะที่เป็นคนขายรวมถึงเลขอายุเราเลขเกี่ยวกับตัวเราพศเกิดเรานะครับจะเป็นเลขนำโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับสามหก หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ หนึ่งศูนย์เก้านะครับ หรือจะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ นะชาวลัคนาราศีเมษและหนึ่งเจ็ดนะครับนะจะเป็นดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับนะก็นะการเงินคุณจะโคจรเป็นมหาอุดด้วยในช่วงวันที่สิบแปดไปนะครับบางท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับหลังสิบแปดไปจนถึงปลายเดือนหรือว่ามีโอกาสทำเงินได้มากขึ้นหรือได้เงินเกินคาดนะครับหรือได้เงินแบบแปลกๆนะครับรวมไปถึงรายจ่ายแปลกๆก็เกิดขึ้นนะครับนะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายให้มากนะครับนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับหรือรายได้แบบแปลกๆเช่นเสียของบางอย่างไปได้เงินมาหรือว่าเป็นรายได้ที่ไม่ใช่รายได้ปกตินะครับเป็นเงินกู้มาก็ได้หรือว่ามันแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะครับเสริมดวงชะตามากนะครับวาจาของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์มากในช่วงนี้นะครับพยายามพูดแต่สิ่งที่ดีจะก่อเกิดสิ่งที่ดีนะครับ นะใน ชาวลัคนาราศีเมษนะใน ท่านใดเนี่ยนะครับเชื่อเรื่องการเสริมดวงชะตานะครับอยากจะเสริมดวงชะตานะครับอยากจะได้ยันโบราณแบบสวยๆแบบนี้นะ นะครับเป็นอักขระยันโบราณนะครับสวยๆนะครับ นะแสงสะท้อนหน่อยเนาะนะครับนะก็จะเป็นคือเอาดวงชะตาเราเนี่ยนะครับเป็นการเสริมดวงแบบโบราณนะครับคือเอาวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยมาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับแล้วก็เขียนล้อมรอบด้วยอิติปิโสรัตนมาลานะครับเป็นอักขระโบราณนะครับแล้วก็จะมีวิธีการลงนะไม่ใช่เขียนวาดเฉยๆนะไอ้ยันตรงเนี้ยนะครับนะแล้วก็จะหาฤกษ์ที่ดีที่บรรจุ เข้าไปในดวงชะตานะครับนะที่เหมาะกับดวงชะตานะครับนะแล้วก็ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะแล้วก็ ดวงดาวของเราขณะเกิดเนี่ยมันเป็นตัวแทนของกรรมเรานะครับก็ถูกล้อมรอบด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะอิติปิโสรัตนมาลานี่เป็นคาถาเก่าแก่ที่พระโบราณอาจารย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาท่านแต่งขึ้นนะครับนะก็มีมายาวนานมากนะครับนะซึ่งเกจิในปัจจุบันรวมถึงเกจิในอดีตนะครับนะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ยอมรับนับถือว่าเป็นคาถาโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับมีอุณาโลมล้อมรอบนะแล้วก็จะมีการคำนวณนะครับตัวเลขมันเป็นเฉพาะดวงชะตานะคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะตัวเลขของดวงดาวต่างๆนะครับแล้วก็ อธิบายให้สั้นรวบรัดนะนะครับเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อก็คืออันนี้เป็นอิทธพาธบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงที่พญาโหราธิบดีสมัยการก่อนท่านใช้ทำนายดวงพระมหากษัตริย์อย่างแม่นยำแล้วก็จะมีเจ้าชะตาชื่อเกิดวันอะไรเวลาเกิดอะไรอะไรเงี้ยนะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีอิติปิโสแปดทิศนะครับไล่ตั้งแต่อิรชาคตราสายาวไปเรื่อยจนครบแปดทิศนะครับนะเป็นอักขระยันโบราณไม่ได้เป็นอักขระยันที่คิดขึ้นมาเองนะอันนี้เป็นการเสริมดวงแบบโบราณการเสริมดวงแบบโบราณก็คือเอาดวงชะตาของเราแบบเนี้ยเนี่ยเป็นยันหนึ่งแผ่นเนี่ยมันคือหนึ่งดวง นะเพราะตัวเลขต่างๆเนี่ยเกิดจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเราทั้งหมด นะครับตัวเลขต่างๆตรงเนี้ยนะ นะครับแล้วก็ นะดวงดาวเนี่ยก็เป็นดวงดาวของวันเดือนปีเกิดเรานะครับนะก็เอามาคำนวณแล้วก็เขียนยันล้อมรอบนะครับเป็นยันโบราณแล้วก็มีพิธีการลงยันนะครับมีวิธีการลงนะครับไม่ใช่เขียนขึ้นมาเฉยๆนะนะครับแล้วก็หาฤกษ์ที่ดีเนี่ยตรงเนี้ยนะครับดีที่สุดแล้วก็ปีนี้พฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะครับนะท่านใดได้ฤกษ์ที่ดีแล้วจากโหราศาสตร์ปีนี้ยังได้ฤกษ์เบิ้ลสองก็คือพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรนะครับไม่ได้มีง่ายๆในรอบสิบสองปีนะครับถ้าเอาเขียนยันพิชัยสงครามแล้วก็ไปสวดบูชาดวงชะตาตนเองนะครับนะก็น่าจะต้องขลังมากนะนะครับก็คือได้ฤกษ์ที่ดีเบิ้ลสองนะครับนะอันนี้เป็นโบราณนะท่านทำกันแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกองพระสังฆราชหรือว่าเป็นแม้กระทั่ง พระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านก็ทำกันเยอะนะครับในสมัยโบราณกาลนะครับปัจจุบันนี้ก็ทำนะก็มีนะครับแล้วก็เอาไปสวดบูชานะครับทุกครั้งที่สวดยันก็จะขลังขึ้นนะครับก็จะมีคู่มือสวดบูชาอิติปิโสรัตนมาลาให้ นะครับรวมไปถึงอิติปิโสแปดทิศนะครับนะครับคาถาพระพุทธเจ้าสิบหกองค์ล้อมรอบอยู่ด้วยนะครับนะขลังมากนะ นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่คือดวงอันอันเนี้ยมันต้องไปสวดบูชาเองเขาก็เลยบอกว่าเป็นดวงพิชัยสงครามเฉพาะบุคคล นะครับก็คือคุณต้องเอาไปสวดบูชาเองนะครับถึงจะเห็นผลนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเวลาทุกครั้งที่คุณสวดเนี่ยก็เหมือนการโปรแกรมจิตใจนะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับเป็นความเชื่อของโบราณนะครับไม่ขอรีวิวนะมีรีวิวเยอะแต่ไม่ไม่รีวิวเพราะว่า เอาที่ความเชื่อความศรัทธาดีกว่าดีที่สุดนะครับนะก็เป็นของของโบราณนะครับเป็นยันโบราณนะครับนะท่านใดสนใจอยากให้เขียนน่ะมันต้องหาฤกษ์อีกนะครับไม่ต้องอย่าใจร้อนนะครับอยากได้ของดี อันนี้ผมทำ safe course ให้นะขนาด เอ สี่ ได้กรอบด้วยข้างในเคลือบกันน้ำด้วยเวลากรอบแตกคุณก็เปลี่ยนกรอบเองได้นะครับตั้งโต๊ะแบบนี้ได้นะครับห้อยได้นะหลังเป็นแบบนี้นะตั้งโต๊ะแบบนี้ได้ เพราะคุณก็สวดบูชาทุกวัน แล้วก็ จริงๆอ่ะมันแพงมากนะครับดวงพิชัยสงคราม เห็นที่อื่นเขาทำไอ้ใหญ่ๆหน่อยไอ้สองสามหมื่นก็มีนะ แต่ว่าของเราเราทำแบบ save cost เราเอาไปบูชามันไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับวัสดุที่ทำนะครับมันอยู่ที่อักขระยันต์นะครับความขลังออกของอักขระยันต์เราทำแบบ save cost ของเราเราก็ทำ เพื่อไปบูชาดวงชะตาเรานะครับเพื่อเสริมดวงชะตาให้เกิดสิ่งที่ดีนะครับนะครับนะต้องต้องตีให้แตกนะว่าเป็นวัตถุประสงค์เพื่ออะไรไม่ได้เกี่ยวกับวัสดุคุณจะเอาโลหะหรืออะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวจะเขียนลงกระดาษหรืออะไรแต่ว่าความขลังอยู่ที่อักขระยันต์และฤกษ์ที่บรรจุดวงชะตาและการสวดบูชาของคุณนะครับนะขวดทุกวันพระหรือทุกวันเกิดก็ได้การตั้งก็ต้องตั้งไว้ในที่สูงนะตั้งไว้เป็นประธานนะเพราะว่าดวงพิชัยสงครามเป็นเป็นประธานอยู่แล้วคาถาอิติปิโสรัตนมาลาในสูงมากนะครับคุณก็ต้องตั้งเสมอกับพระประธานน่ะนะครับห้ามตั้งต่ำกว่าแล้วก็ห้ามเอาอะไรไปกดทับมันเหมือนดวงคุณถูกกดทับฉะนั้นนะครับท่านใดสนใจอยากได้ยันสวยๆยันโบราณแบบนี้นะเป็นยันเฉพาะบุคคลยันประจำตัวเราเองเนี่ยนะครับจากวันเดือนปีเกิดเรา เองเฉพาะคำนวณนะครับเฉพาะนะครับถ้าคุณไปดูในท้องตลาดมันมันจะไม่ได้จำนวนเฉพาะดวงเรานะมันจะเป็น โดยรวมอันนั้นแบบแมสอันนี้เขียนมือทั้งหมด แล้วคุณก็ได้ฤกษ์ดีในการบรรจุตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงเป็นฤกษ์ชั้นสูงที่จะหาให้ในการบรรจุ ก็เอาไปผูกนะ เอาไปบูชาดูนะครับนะก็ดีกว่าบางทีมันอะไรมองไม่เห็นน่ะมันมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณบูชาเนี่ยนะครับพยายามอย่าไปคาดหวังอะไรมากถ้าบูชาอะไรนะนะครับ นะคำว่าเสริมดวงเนี่ย คำว่าเสริมดวงก็คือการทำให้เวลาดวงดวงคนเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือใครก็ตามนะหรือว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะอยู่ภายใต้ดวงดาวทั้งหมดก็จะมีช่วงดวงขึ้นดวงตกนะครับเวลามันตกมันก็จะตกไม่มากนะความหมายความหมายของว่าเสริมดวงการบูชาดวงเนี่ย เวลามันขึ้นมันก็จะขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับเท่าที่จะเป็นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย การเสริมดวงก็จะเป็นรูปแบบนี้นะไม่ใช่การเปลี่ยนดวงไม่มีใครเปลี่ยนดวงได้แต่การเสริมคือ จากดีให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป จากไม่ดีในปีไหนก็ไม่ให้มันแย่มากหรือมันแบบไม่แย่เลยอะนะครับนะนี่คือการเสริมดวงนะครับนะวันนี้นะครับท่านใดอยากได้ก็รีบจองหน่อยนะครับนะก็ worayano worayano หนึ่ง worayano สองนะ ไอ ดี ไลน์มีสาม ไอ ดี นะถ้า add ตัวไหนไม่ติดก็ add เติมเลขหนึ่งเติมเลขสองเข้าไปมีอยู่สาม ไอ ดี แค่นี้นะครับ ไม่มี ไอ ดี ไลน์อื่นแล้วนะ นะครับแล้วก็จะเป็นเพจ Facebook ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราพยากรณ์ดูดวงโหราศาสตร์ไทยหรือดูดวงสิบสองราศีกับอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรถ้าเป็นไปได้ก็ทักทางเพจมานะครับนะแล้วก็หรือไลน์มาก็ได้นะแต่ว่าเป็นไปได้ทักทางเพจเพจเพราะว่าเพจมันจะ สองเพจเนี่ยมันจะตอบง่ายด้วยนะครับวันนี้นะครับนะลาไปก่อนสวัสดีครับ